น้องซันเก่ง ผมต้องบอกว่าผมไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน <coughs> ไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้น้องซันเนี่ยเก่ง เขา ตอนแรกเนี่ยรู้เห็นหน้าเนี่ยรู้สึก หน้านิ่มนิ่มหน้าติ๋มติ๋ม เฮ้ยจะเก่งหรือเปล่าจะเก่งไม่หรือเปล่าจะตายไม่หรือเปล่า ตายไม่ภาษาตายไม่ก็คือเวลาโดนไม่จ่อปากเนี่ยพูดอะไรไม่เป็นคิดออกไหมครับ จะตายไม่หรือเปล่าว่าหน้าละอ่อนขนาดนี้มีประสบการณ์หรือเปล่าอู้ไม่ใช่เว้ย สัมผัสเขาได้เวลาเขาเจออะไรที่มันกดดันเนี่ยซึ่ง <laughs> ชีวิตเขาผมเชื่อเลยผู้ชายคนนี้ไม่เคยเจอเรื่องดราม่า แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าวงการ โซเชียล วงการโซเชียลไม่ผิดนะครับเกี่ยวกับดราม่า ไม่ผิดเพราะว่าอะไรผมอยู่กับวงการโซเชียลมาไม่ว่าวงการอะไรนะครับถ้าวงการไหนมี กระแสฟังนะครับวงการนั้นจะดราม่า ถ้าวงการไหนดราม่าแสดงว่าวงการนั้นมีกระแสฟังไว้ให้ดี ถ้าอันไหนเงียบนี่คือไม่มีกระแส ถ้าอันไหนไม่ดราม่าก็คือไม่มีกระแสบอกไว้เลยดังนั้น น้องแพรวน้องซันอ่าน้องแพรว ก่อนหน้านี้เขาก็มีกระแส ในเรื่องโซเชียลดังนั้นเขาก็ต้องคู่กับดราม่าน้องแพรวมีความ ต้านทานในเรื่องนี้แน่นอนแต่น้องซันเนี่ย เข้ามาใหม่เฮ้ยมาเจอ เรื่องดราม่าเลยคั้นเอาไมค์จ่อปากเนี่ย ถามเอาตัวรอดบนเวที movement ต่างๆการร้องการเล่นการเต้นเอาตัวรอดได้เก่งมากน้องซันชื่นชมผมไม่ได้พูดเอาใจนะฮะไม่ได้พูดเอาใจนะคือพูดกับสิ่งที่ผมเห็น นะครับ อายุน้อยด้วยร้องเพลงได้ด้วยเพลงหมอลำไม่ใช่ร้องง่ายๆนะครับกับสำหรับคนภาคกลางเนี่ยผมบอกเลยผมเคยร่วมงานกับวงหนึ่งอ่ะผมบอกเลยนะครับ ผมจะพยายามยัดเพลงหมอลำให้เขาร้องแต่เขาทำไม่ได้วงนี้ <laughs> อ่านะฮะนะครับผมก็เลยว่าเฮ้ยพยายามดูน้องซันอยู่ตลอดว่าเฮ้ยมันจะเอาตัวรอดได้ไหมกับเพลงอ่าหมอลำเพลงนี้ก็เอาตัวรอดได้เฮ้ยจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าว่ากับการที่อยู่ในช่วงดราม่าหนักๆแล้วถูก ตั้งคำถามต่างๆให้ถามเอาไมค์จ่อปาก เขาก็เอาตัวรอดได้คำพูดของเขาแต่ละคำที่ให้กำลังใจน้องแพรวเนี่ย มัน ผมว่ามัน perfect อะ มันมาจากใจของเขาจริงๆมันถึงใช้คำพูดเหล่านี้ออกมาได้น้องซันเก่ง น้องแพรวไม่ต้องพูดถึงหรอกเขาเก่งอยู่แล้วประสบการณ์ด้วยการเอาใจ เอฟ ซี นะฮะการพูดตอบโต้คอมเมนต์ให้กำลังใจเนี่ยเห็นไหมเวลาผมไลฟ์เขาโดดเข้ามานี่คือความเป็นมืออาชีพอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เห็นไหมฮะเวลาเขาเวลาผมไลฟ์ การร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่าง ผมกับเขาเนาะทำงานเออเขาก็แชร์ช่วยแชร์เขามาช่วยคอมเมนต์นะนี่คือเหมือนกับมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับ เอฟ ซี ของผมที่ชมด้วยกัน เอฟ ซี ที่ชมผมอยู่เหมือนกับว่าเอ้ยสนับสนุนนะอ่า support กำลังใจผู้จัดด้วยอะไรเงี้ยนะครับน้องแพรวนี่คือสิ่งที่เขาทำได้นะไม่ต้องห่วงนะครับผู้หญิงคนนี้เก่งอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงน้องแพรวเก่งอยู่แล้วแล้วก็เราก็ผมก็รู้จักกับเธอมานานแล้วบ้านผมอยู่อุบลบ้านเธออยู่ยโสผมก็ เคยจ้างเธอตั้งแต่เธอดังมากๆกับ แพรวพราวแสงทองกับ อาจารย์เด่นชัยวงสามารถในยุคก่อนผมก็พาเธอไป on tour นะครับไป on tour หลายที่เช่นเดียวกัน เคยจ้างเธอในในยุคก่อนนานมากแล้วนะฮะหลายปีตั้งแต่เพลง เป็นผัวผู้ใดเป็นตั้งเพลงนั้นดังดังมากๆน้องแพรวนะครับเธอร่วมงานกันเธอกับเธอนานแล้วทีนี้ก็หวนกลับมาเจอกันอีก อ่ากับรูปแบบ ออนไลน์กลุ่มปิดนะฮะออนไลน์กลุ่มปิดผมก็ทำให้กับ นุกปายในช่วงหนึ่งแล้วก็ ช่วงนี้ก็ทำเหมือนเดิมแต่งานน้องเขาอาจจะรับน้อยลงเพราะว่าโฟกัสไปในส่วนที่เขาชื่นชอบมากกว่านะครับนุกปายก็อย่างเช่นไม่ใช่มากมากกว่าหรอกชื่นชอบอีกแขนงหนึ่งของเขาคือการแสดงสิ่งที่เขาอยากทำหรือพรีเซนเตอร์หรือกิจกรรมอื่นๆที่เขาอยากให้เป็นนะครับผมก็งานก็เริ่มน้อยลง เดือนหนึ่งนานเดือนหน้าผมก็มีงานกับน้องนุกเท่าโดนสี่อ่าสามงานนะครับสามงาน น้องแพรวตอนนี้ผมขอเพิ่มไปอีกหนึ่งงานละ <laughs> เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมพิมพ์ไปเห็นไหมฮะ ผมพิมพ์ไปขอน้องแพรวนี่อีกหนึ่งงานนี่ได้ไหมเดือนหน้ามันเงาเงามันจะห่างกับ เอฟ ซี เยอะมันจะไม่ดีนี่เห็นไหมฮะ <laughs> ผมพิมพ์เลยเอาเดี๋ยว อ่าผมผมพิมพ์เมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลงร้านนี้ครับนี่ร้านใหญ่ ที่ผมพิมพ์ว่า เดือนกุมภาพอมีแทรกอีกสักหนึ่งคิวไหมครับ <laughs> ผมจะห่างจากพี่พี เอฟ ซี ห้างหลายผมก็คิดฮอดได้ล่ะเนาะเออ เนี่ยนะ